สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง PPP Channel ค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานแบบดอกไม้บานนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีริบบิ้น กรรไกร และตังเหรียญค่ะ ในส่วนของริบบิ้นปาจะใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู นะคะ เบอร์สอง จะใช้เป็นแบบสองหน้าค่ะ ค่ะเริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นให้ได้ความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะคะ จำนวนสี่เส้น แล้วก็จะตัดเป็นมุมแหลมในลักษณะนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ จากนั้นนะคะปาก็จะจับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่งมาประกบเข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ได้ระยะแบบนี้ ต่อมาเราก็จับด้านปลายอีกหนึ่งฝั่งมาซ้อนทับกันค่ะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันนะคะ แล้วก็พับตรงกลางให้เป็นรอยค่ะ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะแยกริบบิ้นออกสามเส้นค่ะ เราจะเหลือไว้หนึ่งเส้นนะคะ เริ่มต้นการทำนะคะ ปาจะนำริบบิ้นเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในลักษณะแบบนี้ ต่อมาในส่วนของเส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามของเส้นที่สอง เส้นที่สี่คล้องเส้นที่สาม แต่ปาจะสอดเข้าทางห่วงของเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ดึงปลายของเส้นที่สามลอดเข้ามาค่ะ ต่อจากนั้นดึงทุกเส้นให้กระชับค่ะ เมื่อกระชับแล้วนำเหรียญมาวางนะคะ ต่อมาเราจะทำการพับล็อกเหรียญค่ะ เราจะพับเป็นเส้นคู่นะคะ เพื่อนๆทั้งสี่มุม เราจะเริ่มจากมุมด้านบนค่ะ บนพับมาล่าง ขวาไปซ้าย แล้วก็ล่างขึ้นบน ซ้ายไปขวาสอดเก็บมุมค่ะ โดยเราจะสอดทีละเส้นนะคะ เพราะว่าถ้าสอดสองเส้นก็จะสอดยาก ต่อจากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ เราจะเริ่มสอดแยกริบบิ้นให้ออกมาเป็นแปดเส้นนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นบนเสมอค่ะ มุมบนสอดลงมาด้านตรงค่ะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายไปขวาสอดเก็บมุม แล้วดึงให้กระชับ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบนะคะ โดยเราจะเริ่มจากเส้นฝั่งขวาเสมอค่ะ ทั้งสี่มุมนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆโค้งริบบิ้นไปทางด้านขวา โค้งกลับหาตัวเราให้เป็นด้านตรง แล้วบิดริบบิ้นไปทางขวาค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ จากนั้นสอดเก็บมุมด้านตรงค่ะ ดึงให้กระชับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นหมุนไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ จับเส้นด้านขวาและทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง โค้งลงมาด้านตรงหาตัวเรา แล้วบิดริบบิ้นไปทางขวา สอดเก็บมุมด้านตรง ต่อมาก็หมุนไปทางซ้าย จับริบบิ้นเส้นขวา ทำเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่นะคะ ค่ะ เราก็ทำครบทั้งสี่มุมแล้ว จากนั้นเราจะตัดเส้นสั้นออกทั้งหมดเลยนะคะ จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นของเราก็จะเหลือเพียงสี่เส้นนะคะ ต่อมาเราก็จะทำทำแบบว่าเราจะทำให้เป็นมุมแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะ ปาก็จะจับเส้นด้านบนในส่วนนี้ก่อน แล้วก็โค้งริบบิ้น ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วสอดปลายเข้าไปด้านหลัง มุมตรงนะคะ ต่อจากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อมาก็หมุนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ จับเส้นที่สองโค้งในลักษณะเดิมค่ะแล้วก็สอดเข้าด้านหลังเหมือนเดิมด้านตรง ถ้าในส่วนเส้นไหนที่เราสอดแล้วบังตรงมุมสอดของเรานะคะเราก็ดึงหลบค่ะ แล้วก็สอดลงไป ดึงให้กระชับค่ะ ต่อมาเส้นที่สามนะคะเราก็จะหมุนตรงมุมนี้ไปทางซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดึงทางด้านหลังหลบ แล้วก็โค้งเส้นที่สามเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ สอดมุมด้านตรงลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะครบทั้งสี่มุมต่อมาเราก็จะตัดตรงส่วนเกินตรงนี้ออกให้หมดค่ะจะเริ่มจากเส้นไหนก็ได้ค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เป็นการพับเหรียญแบบง่ายๆนะคะจะเป็นแบบดอกไม้บานค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ปาด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปาทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ